สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับข้อมูล ASEAN beyond ตอนมหานครอาเซียนนะคะ ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงหรือว่าประโยชน์ที่ได้รับจากตอนนี้มีอะไรบ้าง เราไม่รอช้าไปดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับบทสรุปของเนื้อหาตอนนี้นะคะ ก็ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าห้าแปด นะคะ สิบ ประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ได้แก่ สิงคโปร์ อินโดนีเซีย บรูไนดารุสลาม ไทย ลาว พม่า กัมพูชา และเวียดนามนะคะ รวมกันเป็นเศรษฐกิจผู้คนวัฒนธรรม เชื่อมโยงเข้าถึงกันได้สะดวกรวดเร็ว และง่ายกว่าที่เคยมีมา เมืองหลวงของแต่ละประเทศในอาเซียนจะกลายเป็นสิ่งสำคัญตัวอย่างของการเดินทางและใช้ชีวิตร่วมกันของประชากรอาเซียนหลากหลายเชื้อชาติ ค่ะสำหรับประเทศแรกนะคะ ประเทศไทยเมืองหลวงกรุงเทพมหานครนะคะ ประชากรในกรุงเทพประมาณ ห้า ล้านกว่าคน โดยคิดเป็นประชากรในประเทศประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ เมื่อประชากรเยอะนะคะ การจราจรก็ติดขัดเป็นอย่างมากค่ะ ขนส่งสาธารณะนะคะ ก็มีคนแน่นซึ่งปัญหารถติดนะคะ เป็นเรื่องธรรมดาของคนกรุงเทพค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่จะใช้รถยนต์ในการเดินทางนะคะ เพราะว่าถือว่าแบบมีหน้ามีตาค่ะ ประเทศที่สองนะคะ ประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ เมืองหลวงกรุงมะนิลานะคะ มีพื้นที่เล็กกว่ากรุงเทพ สองจุดห้า เท่าตัว แต่กลับมีประชากรราว สิบสอง ล้านคนเฉลี่ย หนึ่ง ตารางกิโลเมตร มีประชากร หนึ่งหมื่นสองพัน คน นับว่าเป็นเมืองที่มีประชากรหนาแน่นที่สุดในโลกค่ะ ในโรงพยาบาลเมืองหลวงของมะนิลานะคะ ก็การจราจรก็ติดขัด แล้วก็มีการใช้บริการรถไฟก็แออัดเหมือนกันค่ะ สามประเทศลาวนะคะ เมืองหลวงกรุงเวียงจันทน์นะคะ สปป.ลาวนะคะ มีประชากร เจ็ด ล้านคนค่ะ มีคนอาศัยในเมืองหลวงประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น คนนะคะ ลาวมี จี ดี พี ต่ำสุดในอาเซียนค่ะ ซึ่งสปป.ลาวนะคะ ก็เร่งพัฒนาทุกด้านให้พ้นประเทศด้อยพัฒนาในให้ได้นะคะ ในปี สองห้าหกสาม ค่ะ จะเปลี่ยนแปลงเมืองหลวงนะคะ ให้ทันสมัยแล้วก็หรูหราค่ะ ประเทศที่สี่นะคะ ประเทศบรูไน กรุงบันดาเสรีเบกาวันนะคะ มีประชากรน้อยที่สุดในอาเซียนค่ะ ราว สี่แสน คน ประชากรในเมืองหลวงนะคะ สองแสนแปดหมื่น คน บรูไนนะคะ มีเมืองหลวงที่ไม่เคยมีรถติดนะคะ ใช้ชีวิตสบายเรียบง่ายมั่นคงแล้วก็ปลอดภัยค่ะ
กรุงสิงคโปร์ ประเทศสิงคโปร์ เป็นเมืองมหานครและประเทศประชากรหนึ่งตารางกิโลเมตร เจ็ดพันห้าร้อยกว่าคน แน่นเป็นสองเท่าของกรุงเทพมหานคร เป็นเมืองที่มีคุณภาพอันดับ ยี่สิบห้า ของโลก และเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียน สวย สะอาด กรุงพนมเปญ เป็นประเทศกัมพูชา เมืองหลวงมีความแออัดจึงสร้างเมือง เซเชียลไลซ์หกเมืองรอบเมืองหลวง เพื่อลด ความแออัดในเมืองหลวง เก้า กรุงจาการ์ตา ประเทศอินโดนีเซีย เป็นเมืองหลวงที่ อยู่บนเกาะมีประชากรหนาแน่นเป็นอันดับสองของอาเซียน รองจากกรุงมะนิลา ประเทศฟิลิปปินส์ สิบ กรุงเนปิดอว์ ประเทศพม่า เป็นเมืองหลวงที่มีประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม สถาปัตยกรรม และวัดสมัยก่อน ที่เก่าแก่ที่สุดในอาเซียนไม่แพ้ประเทศไทย จากประเทศมหานครอาเซียนของแต่ละประเทศ จะนำพาความเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่ที่จะส่งผลทั่วทั้งภูมิภาค พรมแดน ทั่วทั้งเศรษฐกิจและวัฒนธรรม จะถูกล้อม ล้อมรอบและความมั่นคงที่จะถูกสร้างขึ้นมาร่วมกัน
ประโยชน์ หนึ่ง ได้รู้ถึงการพัฒนาและการเปลี่ยนแปลงหลังจากที่มีประชาคมอาเซียน สอง รู้จักประเทศอาเซียนมากขึ้น สาม ได้เรียนรู้ภาษาต่างๆของแต่ละประเทศ สี่ ได้เห็นถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรมภาษาเชื้อชาติในอาเซียน ห้า ได้รู้จักความเป็นอยู่ของประชาชนแต่ละประเทศในอาเซียน หก สามารถที่จะจำในเนื้อหาการเรียนมากขึ้น เจ็ด สามารถเข้าใจในเนื้อหาการเรียนมากขึ้น แปด ได้เห็นถึงปัญหาต่างๆที่มีอยู่ของแต่ละประเทศ เก้า ได้เห็นถึงความแตกต่างก่อนที่จะเข้าสู่ประเทศสมาชิกอาเซียนแล้วก็หลังจากที่เป็นประเทศสมาชิกอาเซียนแล้ว สิบ ได้รู้เกี่ยวกับปัญหารถติดและแนวทางการแก้ไขของแต่ละประเทศ
จากการคาดการณ์โดยใช้ข้อมูลจากที่เรียนมานะคะ ประกอบด้วยกับข้อมูลเนื้อหาวิดีทัศน์ว่าเมื่อเป็นประชาคมอาเซียนแล้ว สิบ ปี จะเกิดผลอย่างไรกับประเทศประชาคมอาเซียน และประชาคมอาเซียนจะเกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างไร ไปดูกันเลย คุณภาพชีวิตของคนในแต่ละประเทศจะดีขึ้น การจราจรที่ติดขัดเป็นอย่างมากในแต่ละประเทศก็จะลดน้อยลง ทำให้ผู้คนมีความสะดวกสบายในการเดินทางมากยิ่งขึ้น มีความเจริญก้าวหน้าทางด้านการศึกษาและเศรษฐกิจสังคมที่ดีขึ้น และทุกประเทศจะมีความร่วมมือกันมากขึ้น ทำให้พรมแดนทางเศรษฐกิจถูกเปิด จะมีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมหลอมรวมกันให้เกิดความมั่นคง และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การพัฒนาด้านคมนาคมจะมีความเข้มข้นมากขึ้น และเป็นสิ่งสำคัญในการเคลื่อนย้ายประชากร รวมถึงสินค้าและบริการต่างๆ และการค้าระหว่างไทยกับประเทศอาเซียนจะคล่องตัวและขยายตัวเพิ่มมากขึ้น และอาเซียนอาจเป็นศูนย์การค้าที่มีความสำคัญต่อโลกมาก เพราะแต่ละประเทศมีความอุดมสมบูรณ์มากในด้านทรัพยากรต่างๆ ค่ะ